Kick.
นี่ยังไง
สวัสดีค่ะ อ่ะฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยชัด ชัด ชัดที่โผ
ตอนนี้นะคะเราเปิดคลิปในรถนะคะ
เรากำลังจะไปต่างประเทศค่ะ
ไปไหนคะ
ไปต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศอะไรคะ
ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
บอกด้วยบอกพิกัดด้วย
นะ พิกัด เจ บี johorbahru ค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นคลิปไม่ไม่ใช่คลิปสิเป็นทริป
ทริปปุบปับ
ทริปปุ๊บปรับทัวร์อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เราไม่เคยมี plan
ไม่มี plan unplanned trip ค่ะ
วันนี้นะคะ plan ของเราคือ one day trip ที่ เจ บี Johor Bahru
half day trip
เออ half day trip มาดูกันว่า half day trip ของเราเนี่ย
จะได้อะไรบ้าง
จะได้อะไรบ้าง จะไปที่ไหนได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์นะคะทุกคน เรากำลังจะขับรถไปที่ Malaysia
Malaysia
โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือแนะนำตัวด้วยค่ะ
คนละขับค่ะคนละขับค่ะ
คนละขับค่ะ
น้องคนสวยค่ะ
อันนี้น้องอะไรคะ
น้องคนงาม มันเป็นเบอร์นะแม่
เราก็ตอนนี้นะคะออกมาจาก custom ที่ Malaysia เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รถไม่ติดเท่าไหร่
รถไม่ติดแต่ว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดนึง ด้วยความที่ว่าเพื่อนของเรา เขาเรียกว่าบัตรอะไรอะบัตรอันนั้นอะ
Touch and go
ไปผิดเลนนี้
มันเป็นเหมือนบัตร
ไอ้เชี่ยต้องไปเลนนู้น
อ้าว
My God
สามรอบแล้วนะคะสามรอบในที่นี้ก็คือเหตุการณ์แรกคือหนึ่งบัตรที่มันเป็นบัตรบัตร express เออบัตรทางด่วนนาง
บัตรทางด่วน Touch and go
เงินไม่พอก็เลยจะต้องไปยืมรถข้างหลังมา ก็ต้องใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ ซึ่งดิฉันก็ต้องเสียสละตรงนั้น <laughs> ประเด็นที่สองคือนางเข้าเลนผิดอีก ซึ่งเขาบอกว่างั้นเธอก็ย้อนกลับแต่ย้อนไม่ได้เพราะว่ามีรถอยู่ข้างหลัง งั้นก็ต้อง
ตรวจ
ตรวจ
ตรวจอีกค่ะ
declaration ค่ะ
declaration ค่ะ
declaration ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างในรถ
เชี่ยไปไหนเนี่ยกุลาลัมเปอร์เดี๋ยวมาลากา
เหตุการณ์ที่สามคือ
โอ้ my god ไม่ได้ค่ะ
เหตุการณ์ที่สามคือ
ตายกับไปไหน
ชิดซ้ายน่าจะออกได้อยู่นะแม่
ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
คิดผิดชีวิตเปลี่ยน
เข้าเลนผิดค่ะ
เข้าเล่นผิดชีวิตเปลี่ยน
เข้าเลนผิดชีวิตเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่า มันจะแบบมีทางออกให้เราหรือเปล่านะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไป
ถ้าไปภาษา
กินบักกุเตนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งร้านจะอยู่ตรงข้ามตรงนี้ห้าง เค เอส แอล City นะคะ ถ้าเผื่อใครจะมาลอง ใช่หรอ อ่าร้านนี้ร้านนี้แต่ไม่มีชื่อร้านอันนี้ไงชื่อร้าน Restaurant ซูนซูนเฮงบักกุเถ อันนี้จะเป็น ผักกาดดอง หน้าตานี่ก็จะเป็นลูกชิ้นหมู แล้วก็แผ่นเต้าหู้ ไส้หมูกระเพาะหมูเนื้อหมูมีเห็ดมีผักนะคะ แล้วเขาก็จะทำการใส่ในหม้อตรงนั้นแล้วก็ไปอุ่น ต้มใส่น้ำ ของเรานะคะ
คนมี passion
สำหรับคนแท้ง
ไม่ไม่ใช่แม่
อะไรนะอะไรนะ
passion fruit สำหรับคนแท้ง
คนมี ไม่ใช่ต้องเป็นสำหรับคนมี passion
อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกที่มาก็จะเป็นผักกาดดองเนาะใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็สั่ง passion fruit เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรน้ำเสาวรส
น้ำเสาวรสค่ะ
อ่าส่วนของน้องชะเอมนั้น
เป็นน้ำบ่อลองลองนะคะ
มาที่นี่เขาบอกก็ต้องมาลองบอกลองลองคืออะไรก่อนอธิบายค่ะ
ใช่แล้ว คือน้ำมะกอกมะกอกน้ำปั่น ค่ะ
อ่าลองลอง
เดี๋ยวให้พี่เจนลองก่อนเพราะว่าหนูเคยกินแล้ว
อุ๊ย
โอ้ sorry ว้า
ว้า
ว
ว
โอ้นี่ไง
เออใช่ใช่อันนี้แหละที่อยากจะกินเขาเรียกว่าอะไร
กรอกน้ำ
อืมอร่อย อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ใช่
แนะนำนะคะถ้าใครมาอยากให้ลองน้ำมะกอกน้ำ อร่อยอร่อยมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีกลิ่นมะกอกอยู่ชิมค่ะเป็นยังไงคะ อืมอร่อยอร่อยอร่อยรสแล้วรสชาติเป็นไงน้ำซุปอ่ะซดน้ำซุป
ดีมาก น้ำซุปเหรอคะเมื่อกี้ดีนะไม่ได้มาถ่ายหนูอะข้าวมันติดปาก
ดี
อันนี้เราจะไม่ปรุงเลยนะคะ
มันไม่มีให้ปรุงอยู่แล้ว
ไม่หนูไม่ใส่
เป็นไงคะ
ดีดีกว่าที่สิงคโปร์ อืม
ดีกว่าสิงคโปร์เนาะ
ใช่ดีกว่า
อืม
จริงๆถ้ามีเวลาหนูอยากพาไปลองอีกที่หนึ่งเจ้มันจะเป็น
อร่อย
Everybody shake it, baby.
ตอนนี้เราก็สภาพไม่ค่อยน่ามองสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่ไหวแล้ว
อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจ่ายค่าเสียหายอยู่นะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกเลงกิต
เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเก้าสิบหกเหรียญ
โอเค ตอนนี้เราจะไปกินอะไรนะคะ
ไปกินหอยค่ะ
สี่ห้าม
กินซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีพวกหอยพวกของซีฟู้ด ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกินอาหารทะเลบ้านเรานะ เดี๋ยวเราพาไปดู มันจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว อ่า มันก็จะมีอย่างอื่นด้วย จากตรงนี้ไปประมาณสามกิโลนะคะทุกคน ชื่อร้าน
Closing soon เธอ
อุ๊ย
ฮะ
ปิดสามทุ่มครึ่ง
ใช่อันนี้กี่โมงแล้วอะคุณพระ
คุณพระไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทัน
คุณพระ
ไปถึงเขาก็ปิดประตูใส่หน้าพอดี
เออ
วาย
เอายังไงเอายังไงคะ
อยากกินน่ะ
แม่เราออกสาย
ทำไงอ่ะ จะลองไปก่อนหรอหรือยังไง
ปิดสามทุ่มครึ่งอะเธอ
ทุกคน ทุกคนเนื่องด้วยว่าร้านที่เราจะไปกินซีฟู้ดหอยแครงน้ำจิ้มถั่ว มันปิดสามทุ่มครึ่ง ซึ่งณตอนนี้มันเป็นเวลาสามทุ่มสิบห้านาที
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้ว ไม่น่าจะทัน เพราะฉะนั้น
ถ้าไปถึงเนี่ยก็ประตูปิดใส่หน้าเลยจ้ะ
เราก็คงจะเปลี่ยนพิกัดนะคะ
Everybody shake it, baby.
เวียดนาม อ่า ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปร้านอาหารซีฟู้ด
Everybody shake it, baby. Baby.
New Year.
Long, long, long.
Yeah.
So how?
อันนี้จะเป็นชื่อร้านนะคะ ไฮ ไหคีซีฟู้ดรีสอร์ทปะ
วันละวันเจ๊สั่งเลย ได้ได้หมด
อ่ะ
อะไรเจ๊บอกว่าอะไร
อ่ะ
อ๋อชิงหลง
ทุกคน สรุปนะคะ เรามาถึงนะทุกอย่างก็คือหมด
เอาไหมเอาไหมผัก
เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาก็ได้แม่ผักไม่เอา
มันหมดทุกอย่าง
ไม่เอาอ่ะ 这个不要啊。
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือมีอะไรนะเมื่อกี้ มี crayfish
มีกั้ง
กั้ง กั้งอ่าผัด
กั้งผัด ผัดพริกเหมือนเหมือนเหมือนปู
ผัดพริก อ่า แล้วก็มีอะไรอีกอันนึง หอยชักตีน
ได้ถ้วยละ fifty
แล้วก็ อ้าว อีกอันนึงคือ
เอาไปจ่ายไปก่อน
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม เราก็ได้มาสามอย่าง แล้วเราก็สั่งเครื่องดื่มเป็น
เท่าไหร่นะ สิบสองเออจ่ายเอ็มจ่ายไปทีเดียวเลยกัน
อันนี้มันจะเป็นอะไรเรียกว่าอะไรนะ
น้ำอ้อยน้ำอ้อย
เออ น้ำอ้อย
ใช
<laughs> ลืมไปหมดแล้วภาษา
่ and fifty right correct okay
ไทย อ่า เราจะ ชนน้ำอ้อยกัน
thank you
อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะทุกคน มันคือน้ำอ้อย Cheers
เขาเขาเรียกหนูเอาหมวยใช่ไหม
ตอนนี้สิ่งที่เราได้มาก็คือหอยชักตีนค่ะ
ก็คือหอย
หรือที่นี่เขาเรียกว่ากงกง
กงกง
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะ
โอเค
好像不够
อ่ะซูมค่ะ ซูมเดี๋ยวนะคะ โอ้ย อ่ะ รีวิวด้วยค่ะน้ำจิ้ม สวยๆนะคะ ถ้ากินสวยๆนะคะ
วิเม่เก้าสิบเก้าเหรียญ
เป็นไงคะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
ทุกคน มันดึงดึงมันสดมากอะ ดูสิ ใหญ่กว่าลูกตาอีฉันอีกนะคะ ใหญ่กว่าปากของอีฉันอีกค่ะ สงสัยฉันต้องไปฉีดฟิลเลอร์แล้วนะคะ ปากจะได้ใหญ่เท่านี้ ทำไมกล้องมันสดขนาดนี้
Everybody shake it, baby.
อ่า ตอนนี้เรากินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้คุณชะเอมโหวตก่อนนะคะ
หนูขอโหวตกั้ง
ก้างให้ก้างเป็น number one ค่ะ ส่วนคุณนายล่ะคะ
กั้งเช่นกันค่ะ
ส่วนตัวอีฉันนั้นก็กั้งเช่นกันค่ะ มันสด มันสดมาก มันอร่อยมาก ลกๆค่ะทุกคน
Everybody shake it, baby.
ตอนนี้เราหาที่นั่งไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคนเยอะนะโต๊ะที่นั่งมันน้อย <laughs> เบาๆค่ะ เบาๆ กี่ไม้ลองนับดูซิเบาๆอ่ะ
All fries อ่า
All fries
อ่า take away
having here
maybe okay
having here yes
You have
ทำไม
this one right
มันมีมันมีเป็นทอดกับกับต้มเหรอ
ใช่
เราเอาทอดหมดเลยใช่ไหมอ่ะไป อ่า น้ำจิ้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม เป็นมีน้ำเป็นน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มอะไรบ้างก็ไม่รู้
น้ำจิ้ม
อันไหนอร่อย
เผ็ดอันนี้น้ำจิ้มถั่ว
อ่าน้ำจิ้มถั่วน่าจะอร่อยอยู่เนาะ
ถั่วอันนี้
อะไรนะ
ข้างในเขาร้องเพลงไทย
เอาเหรอ
ไทย
ใช่
ผับไทยค่ะ
ยังไงคะจะเอ็นเอ็นจะแวะ
สรุปมากินลกๆ จะมาแวะขับไทยขับไทยซะงั้น เอาง่ายๆ ถ้าถ้าคุณจะมากินลกๆร้านนี้นะคะ พิกัดคุณมาผับตรงนี้ เพราะมันอยู่ตรงข้ามผับอันนี้เลย มันเรียกว่าผับอะไร
ซี่
Kick.
เป็นไงคะ เป็นไงคะ ทำหน้าตาสดชื่นด้วยค่ะ สดชื
สดชื่นไม่ไหว่แล้ว
น <laughs> เป็นไงคะ น้ำจิ้มอะไรอร่อย
Everybody shake it, baby.
พี่เจนเอาอันไหน
ไม่รู้เดี๋ยวลองลองดู อันนี้ถั่ว อันนี้เผ็ดอ่ะผสมกัน
ดี น้ำจิ้มอันนี้ดีมาก
อันไหนดี
อันอันเผ็ด
อันเผ็ดๆใช่ไหมอ่ะ
รสชาติใกล้เคียงกับที่เรากินเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวเราลองเบคอน อืม
เห็นพองอะเนาะ
มีความมันน้ำมันมากทุกคน
แต่มันมาตัดกับไอ้
อร่อยนะ เบเบคอนมันมันไปหน่อย
Everybody shake it, baby.
ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมน้ำนะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบลิงกิตนะคะ
สิบเหรียญ
เจ็ดสิบลิงกิตก็ประมาณ
ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยไหม
ห้าร้อยบาท กี่ไม้ก่อนไม่รู้เยอะมากอยู่นะ
เยอะมาก
ไปเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
น้ำก็น่าจะขวดละห้าคิดว่าอืมยังไงก็ถูกใจไอ้น้ำจิ้มเผ็ด
มาค่ะ เดี๋ยวฉันจะมาชิมไส้ทอดค่ะ
ไม่เอาไอ้
อืม
ไม่เอาผักโขมอะไรนี้มาด้วยเหรอ
อืม กรอบมากอยากให้ฟังเสียง แต่ไม่รู้ได้ถึงไหม
แล้วแต่ชนิด
ขออนุญาตเบอร์ด้านหลัง
เพราะว่าเขามีสีเลยแม่หนูว่าน่าจะแบบแต่ละสีก็จะราคาต่าง
อืม ใช่ใช่ใช่ อื อือหือ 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 อือหือ
crispy แค่ไหน
อือหือหลายรอบมากกว่าจะออก รีวิวนะฟันไม่หลุด อือหือ
ใครใส่วันปลอมไม่แนะนำให้
อือ ได้ยินเสียงไหมกรอบยันไม้ค่ะทุกคน จะเป็นหอยแครงนะคะ
เตือนแล้วนะ โอ้ยมันบ่ออกมามันกินดอก
อืมหอยก็กรอบ รีวิวแบบเรียวๆค่ะ
ฟังเหรอ
อ่ะอ่ะฟังเสียง
อืมนี่คืออะไรอ่ะ
เอามาเอามาอ่ะอ่ะ
เอสเอ็ม อาร์ ไปเลย เอส เอ็ม อาร์
มันดึงออกจากไม้ไม่ออก
Everybody shake it, baby.
คนขับรถก็งานดี
อื มโอ้ยเอาอะไรมางาน
คนขับรถด้วยล่ะ ชอบผู้ชายใส่แว่นเนาะ
อืม
แต่เป็นตาหักเด้
ถ้าผู้ชายมีรอยสักค่ะ
อุ้ยแม่เฮีย
โอ้ย
เออ
ไปทุกคน อ่ะถึงเวลากลับ กลับอะไรนะ กลับ
เคหสถาน
เคหสถานบ้านทรายทองของเรา
ไม่เกือบ
โอ้ย โอ้ย
กำลังจะเดินอ้าวดูรถซ้ายอีห่ารถมาทางขวา
ตอนนี้รู้สึกว่าเดินยากลำบากแล้วค่ะ อิ่ม
ไปเข้าผับไป burn
ไม่น่าจะเบิร์นไหวค่ะ
จะ burn หรือจะออก
น่าจะอ้วกออก ตอนนี้เรากำลังขับรถเพื่อจะไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับไปยังเคหสถานแห่งบ้านทรายทองของเราคลิปนี้ เราก็จะลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนใด ๆ นั้น เดี๋ยวรอติดตาม โอเค bye bye ค่ะอ่ะ bye bye ด้วยน้องเอม bye bye จากคนละขับขับรถอย่าพาหลงนะคะ
หลงตลอดหลงทั้งวันเลย
bye bye good night ค่ะทุกคน bye.